คลิปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวที่ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพรายล้อมไปด้วยภูเขาและต้นไม้ เดินทางง่าย ไม่ใช่สายลุยก็เที่ยวได้ครับ กับสวนคุณดาจังหวัดระยอง Let's go.
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Northsiridach นะครับ วันนี้ นะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆนะครับ
Okay.
คลิปล่าสุดที่ลงไปก็คือเราไปนั่งคุยกัน แต่ว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันครับผม วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเที่ยวสวนคุณดาจังหวัดระยอง นะครับ ระยองฮิ ฮิสั้น จันฮิยาวอะไรอะ วันนี้เราก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทางไปทั้งหมดเกือบ10 คน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันอีกทีเองก็คือที่แคมป์เลย
Okay.
นะครับ อะไรวะเนี่ย Google Map เพื่อ 11 โลนี่คือต้องขับอย่างนี้ 11 โลเลยเหรอ
และตรงนี้ผมก็ขอพูดก่อนเลยว่าสิ่งที่เรากำลังเดินทางมาตรงนี้นะครับไม่ใช่ทางหลักนะครับที่คนปกติทั่วไปเข้ามากันนะฮะที่จริงทางหลักจริงๆมันมีเป็นถนนแบบลาดยางดีๆเลยมันมีครับแต่ว่า Google Map มันดันพามาทางชาวบ้านแบบนี้โอ้โหเราก็เลยแบบว่าขับรถคดเคี้ยวกันอย่างสนุกสนานกันเลยทีเดียวเชียว
หรือเรามาเส้นนี้ได้แต่ Google Map
โอ้ย เฮือ โผล่ไหนครับเนี่ย อันนี้คือจุดที่ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับจะถ่ายนะครับ ทางเข้า
ใช่แล้วครับร้อยละ100%นะครับของทุกช่องที่ผมไปดูมารวมถึงตัวผมเองที่ได้กระทำลงไปนั่นก็คือการถ่ายทางเข้าของบ้านเราริมเขื่อนแบบนี้ซึ่งทางเข้าบ้านเราริมเขื่อนนั้นไม่มีความซับซ้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับขับตามป้ายหรือขับตาม Google Map นะครับเราก็จะสามารถมาถึงบ้านเราริมเขื่อนสวนคุณดาได้อย่างไม่ยากเย็นเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเดินทางสะดวกมาก เอาล่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับสวนคุณดาบ้านเราริมเขื่อนนะครับต่อมานะครับที่เราจะต้องทำนะครับนั่นก็คือการไปเช็คอินนั่นเองนะครับวันที่ผมมานะครับนั่นก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองดูจากท้องฟ้าจากเมฆฝั่งซ้ายคุณจะเห็นว่ามันมืดมาเลยแต่ไกลเลย แต่ว่าไม่เป็นไรครับโชคชะตาเราก็คงจะไม่โดนฝนหรอกมั้งนะฮะก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเข้ามาเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปจุดกางเต็นท์ของเรากันไป
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่สวนคุณดาไปที่เรียบร้อยนะฮะอัปเดตเดือนตุลาปี 65 นะครับช่วงวันที่
Okay.
21 ถึง 22 นะครับเรามาพักกัน 2 วัน 1 คืนนะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมใช้โดรนบินเก็บเอาอีกทีหนึ่งแต่ตอนเนี้ยปัญหาใหญ่เลยมาถึงเป็นคนแรกก็จริงฮะแต่เต็นท์ที่จะกางมันโคตรใหญ่อะเด็ยังไม่สุดอีกเหรอ เดี๋ยวเธอไม่ลากเข้าไปข้างในเนี่ยซื้อบอกแล้วอย่าซื้อให้มันใหญ่ต่อจากนี้นะครับจะเป็น timelapse นะครับกับการกางเต็นท์อภิมหาโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่ถ้าอยากรู้มันใหญ่แค่ไหน timelapse มันมีถึงมืดอะเผลอๆอะรอดูตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 กว่านะครับกางเสร็จทีน่าจะ4 ทุ่มนะเต็นท์อันนี้โอเคไปลองลุยกันเลย
หลังจากพูดไปว่าฝนไม่น่าตกหรอกมันก็ตกตอนกางเต็นท์ซะได้แต่ยังไงยังไงเราก็คงจะต้องกางเต็นท์ให้เสร็จจากกางเต็นท์เสร็จนะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักไปเล่นน้ำกันดีกว่านะครับ
ผู้ร่วมชะตากรรมการเล่นน้ำในวันนี้นะฮะ
แป๊บนึง ดูทรงผมหน่อย เออหัวเป็นไง
ไม่แต่กล้องมันแบบปรับให้อยู่นี่ไง
โอเคอ่ะ
เข้าด้วยกัน
อันนี้คือใช้กล้องกูเป็นกระจกเหรอ
อืมโอ้ยหัว
อ่ะโอเคอ่ะนี่นะครับ
ถ้าเราจองแบบนี้ก็จะมีห้องน้ำให้ด้วย
ใช่อย่างนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวจองแบบนี้ที่สวนคุณดานี่ปะต้องมาบอกตรงนี้ใช่ไหมโอเคพอดีจะ
สวัสดีค่ะ
เช่าเรือครับ
ได้เลยค่ะ กี่ลำ
เอากี่ลำดี
สองคนต่อหนึ่งลำ
สองคนคายัก
ค่ะ
สองลำหกเรือ
ลำละคน
มี surfboard ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เอา surf อีกลำหนึ่ง
เอาเป็นเรือสอง surf หนึ่งก็พอแล้วมั้ง
ได้
นี่ไงตรงนี้เป็นตรงกลางให้เราแบบ
Okay.
เล่นกัน เราสามารถเอาของมาวางตรงนี้ได้ นะครับ
ว้ายหนูอยากขับอันนี้ ได้เหรอคะ
หนูขอซ้อนได้ไหมคะ
ว้ายพวกมึงคือทีละคน
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ไปไหนกัน
ไปโชว์
สวัสดีค่ะ
บายค่ะ
อย่าดิฟก็พอนะเพื่อนขออย่างเดียว
วุ่นวายมาก
ตรงนี้นะครับเราก็ขอยืมรถไฟฟ้าพี่เขานะครับพี่ใจดีมากๆนะครับให้ยืมรถไฟฟ้าได้ด้วยนะครับแต่ปกติไม่มีให้เช่านะครับรถไฟฟ้าแบบนี้
เดี๋ยวพายเรือไปให้
มึงอะกลับมาค่ะ
ไปค่ะพระอาทิตย์ตก
ไปค่ะอุ้ยพระอาทิตย์ตกสวยมากหัวเดินไปไหน มึงระวังกันนะเว้ย
มึงไม่โดนสะพานอีดอกมึงก็ต้องอ้อมมานี้อยู่ดี
มันต้องอ้อมวันนี้
มึงต้องอ้อมมานี้มึงจะผ่าโฟมไปได้ไงเรา
โอเคครับตอนนี้เราก็พายไปได้สักพักหนึ่งครับทีนี้เป็นทางปากน้ำนะครับข้างในก็จะเป็นแม่น้ำอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเราจะพายเข้าไปให้เห็นที่พายมาได้ขนาดนี้เลยนะครับ
Okay.
นู่นครับที่พักนู่นครับไกลมากเลยตอนนี้แล้วก็จะพายไปถ้ามีแรงไหวก็พายต่อไปครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากถึงจะย้อนแสงก็เถอะ ตรงนั้นก็จะเป็นวิวต้นสนนะฮะที่มีอีกกลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่แถวนู้นตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงปากทางเข้าตรงนี้นะครับ นี่ สวยงามมากตอนนี้เราอยู่อ่างเก็บน้ำนะครับเขาจุกนี่ก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้จะเป็นที่พักของเรานะครับจะเป็นมุมอยู่แถวนู้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนทางพายเรือต่อได้แต่ถ้าใครพายไหวก็ไปต่อเลยนะครับผมพายไม่ไหวแล้วผม <laughs> อยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็อันนี้ พี่เจ้าของครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นพี่ที่แนะนำมาให้มาถ่ายตรงนี้นะครับ
Okay.
พื้นที่กินกว่า 4,000 ไร่นะครับอ่างเก็บน้ำที่นี่นะครับถ้าใครสนใจก็มาแวะพักได้ครับสวนคุณดา ข้างในรูปอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับแต่ว่าตรงกลางตรงนู้นไกลๆนั่นคือเขาชะเมานะครับบรรยากาศตรงนี้นี่10 10 10ไปเลยฮะโห บรรยากาศดีมากแต่ว่า ถ้าคุณจะพามาจุดนี้นะฮะที่สวนคุณดานะครับ แนะนำนะครับมึงอย่าเอา surfboard มานะครับแม่งยืนพายมาทั้งทางเหนื่อยชิบหาย เอาคายักมาแล้ว
รุ่นแรกก็เป็นตา แล้วก็มาเป็นพ่อกับแม่ก็มาสานต่อ แล้วก็มาเป็นรุ่นพี่เด็กๆรุ่นนี้รุ่นเด็กๆตอนนี้ปัจจุบัน
อ๋ออันนี้คือพี่ <laughs> ครับ
ครับผม
สุดยอดเลยพี่ผมแปลว่าก็ทำเงินมาแบบตั้งแต่รุ่นแรกเลยปะ
ใช่รุ่นตากับยายเนี่ยจะทำเป็นแค่ยางกับปลูกสับปะรด
ใช่ไหมพี่ อ๋อจะเป็นแค่ยางกระปุกสับปะรดใช่ไหมพี่
ใช่รุ่นพ่อกับแม่ก็จะมาบุกเบิกทำมังคุดทุเรียน
อ๋อ
ค่อยๆปรับมาเรื่อย
จนกลายมาเป็นรีสอร์ทสวนคุณดาถึงทุกวันนี้
ๆใช่ใช่
ครับผมขอบมากเลยพี่
ครับ ครับ
ครับ
ดาวสวยดาวเลิศ ดาวเด่น คนสวยทำอะไรก็ เด่น ก็เลยถูก present ให้เป็น ดาวมหาลัย
โอ้ยเฮียร้องได้กันทุกคนเลยสัตว์เอ้ย กูท้อเลย
แบบพร้อมเพรียงด้วยนะ
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการไปเที่ยวสวนคุณดาหวังว่าเพื่อนๆจะชอบบรรยากาศกับมุมที่ผมถ่ายมานะครับถึงจะไปช่วงเย็นหน่อยเมื่อวานแสงอาจจะน้อยไปนิดนึงแต่ว่าผมก็เก็บตกช่วงเช้ามาให้อยู่หน่อยนึงเอาโดรนไปบินขึ้นมา เห็นบรรยากาศยามเช้าแบบสวยงามมาก นะครับแล้วก็แนะนำเลยว่าถ้าใครอยากจะมานะครับผมว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเป็นช่วงที่น่ามาที่สุดแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ลมกำลังเย็นอ่ะขนาดเมื่อคืนอ่ะคือช่วงเนี้ยคือช่วงตุลามันก็คือยังไม่หนาวเต็มที่นะ แต่ตื่นมาก็คือลมเย็นมากบรรยากาศเนี่ยก็คือแบบประมาณ แบบ23 24องศา25องศาประมาณนั้นนะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาส่วนกลางคืนเย็นมากแต่ถ้าเย็นไม่พอทางเต็นท์เขาก็มี พัดลมให้เช่านะครับมีปลั๊กไฟเดินให้เพียบพร้อมนะครับก็อาจจะไม่ใช่สายลุยๆสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ได้ เก็บบรรยากาศริมน้ำพายคายัก มีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นมากมาย นะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ช่อง Northsiridach นะครับแล้วว่าทริปหน้าหรือว่าคลิปหน้าจะไปทำอะไรหรือจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะโอเค เจอกันทุกคนบ๊ายบาย